สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวพีรดา พงษ์เผ่านะคะ วันนี้จะมานำเสนอสื่อหน่วยผีเสื้อแสนสวยนะคะ ชื่อสื่อชีวิตผีเสื้อแสนสวยมาจากไหนนะคะ เชิญไปชมคลิปวิดีโอของเราได้เลยนะคะ หน่วยผีเสื้อแสนสวย ชื่อสื่อชีวิตผีเสื้อแสนสวยมาจากไหน เหมาะสำหรับเด็กปฐมวัยช่วงอายุ สาม ปี การวางแผน ประเด็นปัญหา ผีเสื้อเป็นสัตว์ใกล้ตัวมีอยู่มากมายหลายชนิด ผีเสื้อเป็นแมลงชนิดหนึ่งที่พบเห็นได้ง่าย ผีเสื้อมีรูปร่างลักษณะขนาดและสีต่างกัน ผีเสื้อมีประโยชน์ต่อสิ่งแวดล้อมและผีเสื้อมีวงจรชีวิตที่แตกต่างจากมนุษย์ เหตุผล นักเรียนสังเกตและสามารถระบุลักษณะของผีเสื้อได้ นักเรียนสามารถจำแนกลำตัวของผีเสื้อเป็นส่วนๆได้ เช่น ปีก ลำตัว ส่วนหัว นักเรียนสามารถบอกได้ว่าผีเสื้อที่พบเห็นมีสีอะไรบ้าง แนวทางการแก้ไขปัญหานะคะ นักเรียนได้เรียนรู้เกี่ยวกับวงจรชีวิต การเจริญเติบโตของผีเสื้อ นักเรียนได้รู้ว่าก่อนจะมาเป็นผีเสื้อนั้นต้องเป็นอะไรมาก่อน สามารถเรียงลำดับการเจริญเติบโตได้ค่ะ เพื่อเป็นการส่งเสริมองค์ความรู้ทักษะพื้นฐานทางวิทยาศาสตร์ เทคโนโลยี วิศวกรรม และคณิตศาสตร์ โดยเด็กสำรวจ สังเกตลักษณะการบินของผีเสื้อ สำรวจวงจรชีวิตของผีเสื้อ การเจริญเติบโตของไข่ หนอน และดักแด้ ผีเสื้อและเรียนรู้กฎเกณฑ์หรือปรากฏการณ์ต่างๆ ตามธรรมชาติ มีทักษะและการใช้สื่อต่างๆ ในการสร้างสรรค์ การนำไปใช้นะคะ เป็นเกมการศึกษาใช้ประกอบการสอนหน่วยผีเสื้อแสนสวย เด็กๆจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับวัฏจักรของชีวิตผีเสื้อ ไปพร้อมๆกับการฝึกสมองส่งเสริมให้การเรียนรู้และเข้าใจเรื่องของธรรมชาติ ไปพร้อมๆกับการเล่นช่วยให้เด็กๆสนุกสนาน เพลิดเพลิน จดจำ ฝึกสมองและพัฒนาการด้านร่างกายต่างๆ ไปพร้อมๆกันค่ะ อันนี้นะคะจะเป็นวงจรชีวิตของผีเสื้อ จุดประสงค์การเรียนรู้นะคะ หนึ่ง เพื่อให้เด็กสามารถสังเกต สำรวจ ทดลอง คาดคะเน ตั้งสมมติฐาน การค้นพบ การสืบค้น แสดงความคิดเห็นว่าผีเสื้อมาจากไหน และตอบคำถามเกี่ยวกับเรื่องที่สนทนาได้เป็นของวิทยาศาสตร์นะคะ สอง เพื่อให้เด็กๆสามารถพัฒนาทักษะการคิด แก้ปัญหาทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ คิดวิเคราะห์ คิดขั้นสร้างสรรค์ คิดอย่างเป็นเหตุผล เป็นเทคโนโลยีนะคะ สาม เพื่อให้เด็กสามารถพัฒนาความคิดสร้างสรรค์ การคิดแก้ปัญหา การคิดเป็นเหตุเป็นผล การคิดเป็นระบบ การคิดออกแบบสิ่งต่างๆ ได้อย่างสร้างสรรค์นะคะ เป็นวิศวกรรม สี่ เพื่อให้เด็กๆสามารถรู้จักวงจรผีชีวิตผีเสื้อ รูปร่าง ขนาดของผีเสื้อ จำนวน อวัยวะ สี สร้างผลงานได้อย่างสร้างสรรค์และเสรี การบูรณาการกับสเต็มศึกษานะคะ S เด็กสำรวจสังเกตลักษณะการบินของผีเสื้อ วงจรชีวิตการเจริญเติบโตของไข่ หนอน ดักแด้ และผีเสื้อ สามารถเรียนรู้กฎเกณฑ์หรือปรากฏการณ์ต่างๆตามธรรมชาติ เด็กได้เรียนรู้จากวงจรชีวิตของผีเสื้อ และยังได้สังเกตพัฒนาการการเจริญเติบโตของผีเสื้อได้ค่ะ E ได้ออกแบบสื่อเพื่อความสะดวกในการเรียนรู้เกี่ยวกับวงจรชีวิตของผีเสื้อ A ได้เรียนรู้เกี่ยวกับรูปภาพ สี ลักษณะต่างๆ T เด็กๆได้พัฒนาความคิดและการแก้ปัญหา เช่น แต่ละวงจรของชีวิตของผีเสื้อ ถ้าเรียงผิดจะต้องทำอย่างไร รู้จักแก้ปัญหา ทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ มีการคิดที่สร้างสรรค์ การคิดอย่างเป็นเหตุเป็นผล M เด็กๆได้ฝึกการนับเลขจากจำนวนช่องที่นำไปเรียงตามวงจรชีวิตของผีเสื้อ รู้จักลักษณะรูปร่าง ขนาด และสีของผีเสื้อค่ะ พัฒนาการทั้งสี่ด้านนะคะ หนึ่ง ด้านร่างกาย เด็กๆได้ลงมือทำกิจกรรม ได้พัฒนากล้ามเนื้อมือมัดเล็กในการใช้นิ้วมือ สอง ด้านอารมณ์ เด็กมีความเพลิดเพลินและสนุกสนานไปกับกิจกิจกรรม สาม ด้านสังคม ได้มีการพูดคุยแลกเปลี่ยนความรู้กับคุณครูและเพื่อนๆค่ะ สี่ ด้านสติปัญญานะคะ เด็กๆจะได้รับความรู้เกี่ยวกับวงจรชีวิตของผีเสื้อ นี่นะคะ นักเรียนสามารถสแกน คิว อาร์ Code ไปเล่นเกมกันได้เลยนะคะ
ที่ถูกต้องที่สุดเพื่อเรียงลำดับเลยนะคะ หนึ่ง ไข่ ภาพใดคือไข่ของผีเสื้อ คำตอบก็คือ สอง หนอนผีเสื้อ ภาพใดคือหนอนผีเสื้อ คำตอบก็คือ สาม ดักแด้ ภาพใดคือดักแด้ คำตอบก็คือ สี่ ผีเสื้อ ภาพใดคือผีเสื้อ คำตอบก็คือ
วิธีการเล่นสื่อวัสดุสร้างสรรค์นะคะ นี่นะคะมาดูวิธีการเล่นกันเลยนะคะ นี่ก็คือจะเป็นวงจรชีวิตของผีเสื้อนะคะ จะมีอุปกรณ์คือเป็นอันนี้ภาพกับเงานะคะ อันนี้จะเป็นเงาของผีเสื้อลำดับแรกนะคะ อันนี้จะเป็นเงาของไข่นะคะลำดับที่สองลำดับที่สามก็จะเป็นหนอนลำดับที่สี่ก็จะเป็นดักแด้วงเวียนอยู่วงจรชีวิตอยู่ในอันนี้นะคะลำดับแรกเราก็สามารถแปะได้เลยนะคะ ให้เด็กๆเรียงให้ถูกนะคะนี่ ลำดับที่สองนะคะจะเป็นไข่ของผีเสื้อนะคะ ก็มาแปะได้เลยค่ะลำดับที่สามนะคะ จะเป็นหนอนนะคะลำดับที่สี่ก็จะเป็นดักแด้นะคะ เด็กๆเรียงลำดับให้ถูกนะคะ